บริการร้านเติมเกมพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้งานจริงมากกว่า 100,000 คนนะครับ คลิกเลยที่ www.cleverpaygame.com เติมเกม Black Clover M ง่ายๆ เพียงแค่ใช้เลข AID เท่านั้น โปรโมชั่นเพียบและแพ็กเกจอีกมากมาย และยิ่งตอนนี้นะครับ ในทางเว็บไซต์เนี่ยเขามีโปรโมชั่นตลอดทั้งเดือน Clever Coin คูณ 2 นะครับ สามารถใช้ coin ลดได้สูงสุดถึง 25%สายเติมเกมอย่างพวกเราคิดจะเติมเกมทั้งที เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay นะครับ และขอกระซิบเลยนะครับ ใช้โค้ด Atom ลดเพิ่มอีก 1%นะ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Atom อีกครั้งนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Black Clover M นะครับ ในวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ ตัวละครใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาแต่ก็เข้ามาสักพักก็แหละก็ไม่มีโอกาสได้ทำคลิปรีวิวสักทีนะครับ นั่นก็คือฟาน่าร่างสามตานะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้มาเนี่ยคือแบบโหดมากนะ ซึ่งต้องบอกว่าในวันนี้เนี่ยผมไม่ได้จะมารีวิวฟาน่าแบบ 5 ดาวแบบบัวปังเลยนะ แต่ผมเปิดได้ฟาน่าแค่ตัวเดียวนะครับ ก็เลยทำ2ดาวมา แต่อยากจะบอกเพื่อนๆนะครับว่า 2 ดาวเนี่ยก็แบบ ก็คือ OP แล้วอ่ะ ก็คือโหดโหดมากนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าเพื่อนๆถามว่าเฮ้ยแล้วฟาน่า0ดาวเนี่ยเล่นได้ไหม ความแรงเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเล่นได้นะฟาน่า0ดาวก็ยังแรงนะครับ แต่มีข้อเสียนิดเดียวนะครับ เนื่องจากฟาน่าเนี่ยเราทำเป็นตัว damage หลักเนาะก็ มันจะแบบตายง่ายพูดง่ายๆคือมันไม่ถึกเนี่ยดูฟาน่าผมเนี่ย def แค่ 4,800 เองครับมันไม่ถึกเลยนะครับ และทีนี้เนี่ยความสำคัญของตัว 2 ดาวเนี่ยมันจะมี passive นะครับที่เพิ่มขึ้นมาใน Enchant 2 ดาวเนี่ยก็คือถ้าเลือดเราเนี่ยเหลือ 1% นะครับฟาน่าจะยังไม่ตายฟาน่าจะยังมีอมตะ1 turn นะครับหลังจากจบ turn ที่เขาเล่นแล้วเนี่ยเลือดเขาจะ regen ขึ้นมา 50% นั่นหมายความว่าจะทำให้ฟาน่าเราเนี่ยมีโอกาส ได้เล่นนานขึ้นนั่นเองนะครับก็คือฟาน่าเป็นตัวสีนี่ใช่ไหมสีเขียวนะครับตัวที่ damage แรงๆเนี่ยสีแดงอย่างเช่นแอตตาถ้าแอตตาได้เปิด anti-magic มาทีเดียวเนี่ยก็คือถ้าฟาน่าเราไม่ถึง2ดาวเนี่ยก็คือตายได้ง่ายๆเลยนะครับแค่ปั่นๆเนี่ยก็น่าจะตายแล้ว หรือถ้าเล่นแบบอย่างชามี่เผาไหม้อย่างเงี้ยชามี่ทีมแดงอย่างเงี้ยก็ทำฟาน่าตายได้ง่ายเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยแนะนำแล้วกันเอาเป็นว่าฟาน่าเนี่ยถ้าอยากจะให้โหดเล่นง่ายๆจริงนะครับก็ขั้นต่ำ2ดาวแต่ถ้า0ดาวจริงๆก็เรื่องความแรงเนี่ยก็เล่นได้แต่เราจะต้องหาตัวถึกๆหรือว่าตัวเพิ่มเกราะเนี่ยมาทำให้ฟาน่าเล่นได้นานขึ้นนิดนึงนะครับแล้วกันนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวฟาน่านะครับส่วนของสวมใส่เนี่ยผมจะเล่นไปเหมือนกับตอนที่ผมเล่นตัวชามี่ฟักทองเลยก็คือเน้นไปที่ MATK กับ ATK เน้นๆเลยนะครับแล้วก็มีห้อย cri damage cri rate ไปด้วยนะครับเพื่อให้ ulti เพื่อให้ skill เนี่ยติด cri ด้วยแล้วกัน ส่วนการ์ด skill เนี่ยผมเปิด ผมเปิดไม่ได้ของฟาน่านะครับเนี่ยไม่ได้เลยนะ ก็เลยใช้เป็นตัวนี้นะครับ เพิ่ม All ATK 20%นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะสำหรับตัวที่เล่นตัวเผาไหม้เนี่ย ก็ตัวนี้ก็จะทำให้เผาไหม้แรงขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าเผาไหม้มันคิดจาก MATK กับ ATK ใช่ไหมตัวนี้เพิ่มมา 20%ก็ได้ความแรงเพิ่มขึ้นนะครับ คราวนี้ skill ของฟาน่าเนี่ยหลักๆเลยอย่างที่ผมเคยรีวิวไปสำหรับตัวเปิดกาชานะ ulti เขาเนี่ยเป็น ulti ที่มีความแรงค่อนข้างสูง แต่เราจะได้ Extra Damage ก็ต่อเมื่อเราเก็บค่าตัวค่า Hat เนี่ยเพิ่มขึ้นให้ได้ครบ5 stack นะครับ ซึ่งตัวที่ทำให้ฟาน่าเก็บค่า Hat ได้เร็วที่สุดเนี่ยคือ skill 2 เพราะ skill 2เนี่ยจะได้ค่า Hat มากถึง2 stack เลยทีเดียวนะครับเนี่ยเห็นไหม Apply 2 stack ตัวค่า Hat นะครับ แต่ถ้า skill ธรรมดาตีธรรมดาเนี่ยได้แค่ 1 เท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องวน skill 2สัก 2 รอบ แล้วหลังจากนั้นค่อย ulti เท่านี้ก็ได้ประมาณ4 stack เนี่ย แต่ถ้าเราอยาก full ๆเลยนะครับ5 stack ก็อาจจะตีธรรมดาไปสักทีนึงนะละกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวฟาน่าเนี่ยจะเป็นตัวที่จำเป็นจะต้องเก็บ stack ค่า Hat ค่อนข้างนานนะครับ ก็ต้องเล่นนานหน่อยถึงจะ ulti บึ้มๆนะ เพราะฉะนั้นต้องมีตัวใส่เกราะให้เขาตัวถึกๆให้เขานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทีมที่ผมจะเล่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะละกันนะครับว่าเป็นทีมอะไรก็คือพูดง่ายคือทีมมีเกราะแหละแต่เราไปดู item ของฟาน่าก่อนละกันนะครับ ว่าเกียร์เขาใส่อะไรบ้างนะครับ ส่วนตัวที่ผมเล่นนะครับ ผมจะเล่นเป็นเกียร์ speed คู่หนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นค่า cri rate cri damage นะครับอีกคู่หนึ่งนะครับ ส่วนตัวประดับเนี่ยก็จะเป็นประดับ cri damage นะประดับป้องกัน แต่ตัวนี้มันได้ MATK มาเพิ่มนะ 4.6%นะครับ แล้วก็เป็นประดับ cri rate ทั่วไปเลยตาม standard นะครับ แล้วก็ตัวค่า off เนี่ย off เราก็พยายามหา off cri rate MATK เปอร์เซ็นต์นะครับ cri rate MATK เปอร์เซ็นต์หรือถ้าไม่ได้จริงก็เอา ATK เปอร์เซ็นต์มาก็ยังดีนะ ก็ช่วยในเรื่องของไม้ด้วยแล้วกันนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับสำหรับของเปิดไวๆเลย ทีนี้เรามาพูดถึงทีมนะครับทีมที่ฟาน่าที่ผมใช้เล่นเนี่ยผมใช้เป็นทีมเขียวล้วนนะความสามารถเขียวล้วนของฟาน่าเนี่ยเมื่อเราปลดล็อก LR นะครับเมื่อเราเล่นทีมสีเขียวทั้งหมดเลยจะทำให้ใน turn แรกนะครับเมื่อเริ่ม turn เนี่ยเพื่อนๆของเราแล้วก็ตัวเราเองนะครับไม่โดน stat immune นะครับก็คือเหมือนกับ จะได้รับสถานะ stat immune เนี่ยตัวเนี้ยก็คือจะไม่โดนพวก stat down ลด MATK ลดเกราะลดอะไรพวกเนี้ยจะไม่โดน แต่ว่าพวก stun พวกเผาไหม้อะไรยังโดนอยู่นะ แต่ว่าตัวเนี้ยจะเป็น stat immune นะครับไม่โดนลดเกราะไม่โดนลดอะไรก็ตามที่เป็นเกี่ยวกับ stat ตัวเนี้ยที่เป็นลดอ่ะก็คือจะไม่โดนนะกันนะครับ ทีมที่ผมจะไปเล่นฟาน่านะครับร่างสามตานะผมจะประกอบไปด้วยลาเดสนะครับลาเดสผมจะเอามาใช้ยืนแบบเปิดเกราะให้ฟาน่านะฟาน่าจะได้เล่นนานๆขึ้นนะครับรวมถึงตัวชาลอตนะครับชาลอตเนี่ยก็จะทำให้ตัวเกราะของฟาน่าเนี่ย
ローズレイドとしては当然。
gen ขึ้นมาทุก turn เลยแล้วกันนะครับแล้วก็จะมีตัวเพิ่มระยะเวลาเปิดเกราะให้นานยิ่งขึ้นนะอย่างเช่นว่าลาเดสเปิดเกราะมา2 turn อีก turn หนึ่งจะหมดแล้ว ตัว ชาร์ลอตเนี่ยก็สามารถเพิ่มระยะเวลานะครับสำหรับตัวโล่ตัวเนี้ยเกราะป้องกันเนี่ยได้นานขึ้นอีก1 turn แล้วกันนะครับ แล้วก็จะมีตัว skill 2นะครับของชาร์ลอตนะครับที่ช่วยทำให้ skill 2 ของฟาน่าเนี่ย cooldown เร็วขึ้นนะครับ หมายความว่าเราจะ spam skill 2 ได้เร็วขึ้นนะครับฟาน่าก็เก็บ stack ได้ไวขึ้น อาจจะเป็น skill แบบ 2 1 ครั้ง skill 1 1 ครั้ง แล้วก็กลับมา skill 2 ได้อีก แล้วหลังจากนั้นก้อนติก็จะแรง อันนี้คือ full set เลยนะ อีกตัวหนึ่งที่ผมเอาไปเล่นนะครับ นั่นก็คือตัวริว ตัวริวเนี่ย ตัวเนี้ยหลักๆเลยเราจะมาลดเกราะนะครับ skill 2 ของริวเนี่ย สามารถลดเกราะได้ 60%นะครับ แล้วก็มีการ์ดของริวด้วยเนี่ยที่ช่วยทำให้ skill 2 เนี่ย ติด Increase Damage Taken เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ แต่ว่าเป็นโอกาสเล็กๆนะ โอกาส 20%นะครับ ก็เอาใส่เข้าไปด้วยนะครับ รวมถึง skill passive ของ skill การ์ดของริวเนี่ย ก็จะเป็นเมื่อเราใช้ skill 2 เนี่ย ก็จะติดลด Defense เพิ่มไปอีก 60% นะครับ เอ้ย โอกาส 60% ลดไปอีก 12% ก็ตัวเนี้ยก็จะลด double เลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็เอาไปเสริมสร้างให้ทีมสีเขียวเนี่ย หรือให้ skill ของฟาน่าเนี่ยมันแรงยิ่งขึ้นไปอีกแล้วกันนะครับ สำหรับ เดี๋ยวเราไปเล่นดูดีกว่านะครับว่าฟาน่าเนี่ยเวลาเราไปเล่น PVP เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ แต่ต้องบอกอย่างนี้แล้วกันว่า PVP เนี่ยผมไม่ได้เล่นมานานมากแล้วนะ คือไม่ค่อยมีเวลาเล่นเลยนะครับ rank ผมเนี่ย rank ตกมาอยู่ที่โกแบบโก1เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองนะ ค่าพลังเขาก็เยอะพอสมควรนะครับ อยู่ที่202,000นะครับ ทีนี้เนี่ยเขาโอ้โหเขาเอาโนเอลมาแบบ มากันกะกันฟาน่าเลยว่ะ กันทีมเขียวเลยอ่ะ เดี๋ยวต้องลองนะครับว่า ฟาน่าเราเนี่ยจะสามารถทะลุทะลวงโนเอลตัวนี้ไปได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองเล่นดู เริ่มแรกนะครับ เราเอาชาร์ลอต เสริมแกร่งมาก่อน เสริมความถึกนะครับ หลังจากนั้นลาเดสเนี่ยเพิ่มความมั่นใจใส่เกาะ2ชั้นนะครับ ก็ถึกๆไปเลยเนี่ยเกาะเป็นแสนแล้วมั้งเนี่ยตอนเนี้ย โนเอลแบบไม่ต้องตีแล้วแหละนะครับ เราก็เอาริวเจาะเกาะไปนะครับ ติดหรือเปล่า เหมือนจะไม่ติดเจาะเกาะนะ มันเป็นโอกาสนะ ผมไม่ได้อัพ skill ริวขึ้นมานะครับ ฟาน่าก็ skill 2นะครับ สแปมไปก่อน สแปมเพิ่มค่า haste ไป อุ้ย โหนี่แค่ skill 2ฟาน่านะ ตายหมดตี้เลยทุกคน เกือบหมดตี้ อ้าว เรียบร้อยเลย ฟาน่าเราร่วง ไหวปะเนี่ย ฟาน่าเราไม่มีแล้วว่ะทุกคน เหลือแอตตาตัวเดียวแต่ยังมีเผาไหม้ฟาน่าที่ทิ้งไว้อยู่นะครับ ผมว่าน่าจะรอดอยู่นะ ผมว่าน่าจะไหวนะครับ โอ้โห ถ้าไม่มีเผาไหม้ฟาน่านะ ผมบอกเลยว่า
当然だ。
ร่วงเหมือนกันนะ
私が負けるはずがない。
เอ้ยเดี๋ยวก่อนแต่ว่าผมเข้าใจผิดนะเนี่ย ทำไม passive 2ดาวฟาน่ามันไม่อมตะวะทุกคน เออผมน่าจะแจ้งข้อมูลผิดพลาดไปอะเนี่ย แปลว่าฟาน่าเราก็ดูไม่ค่อยตึงเหมือนกันนะ skill 2เขาไม่ได้อมตะนะเดี๋ยวผมต้องไปดูอีกทีแล้วว่า skill แบบ passive อะ passive เขาทำอะไรได้นะครับ passive 2ดาวอะ แต่ว่าวันนี้เรามาโชว์ความแรงก่อนละกันความแรงของฟาน่าเนี่ย เราตีขึ้นมานะครับเพิ่มถึกไปก่อนนะครับแล้วก็ลาเดสเปิดเกาะ2ชั้นมั่นใจ แสดงว่าตัวอันตรายเลยเนี่ยคือตัวแอตตาเลยนะเอาจริงตัวแอตตาเนี่ยอันตรายนะ คือถ้าแบบบางทีฟาน่าผมแรงไปเนี่ยทำแอตตา anti magic เนี่ยก็ซวยเหมือนกันนะ เราต้องแบบอย่าเพิ่งให้แอตตา anti magic เนี่ยอย่างเช่นเนี่ยตอนนี้ anti magic เรียบร้อยแล้วล่วงเลยเอ้ยแต่ไม่เป็นไรฟาน่าเอ้ยรอบหน้า แอตตาเขานี่อยู่นะแอตตาเขา เพิ่มเลือดอยู่เขาเพิ่มเลือด เขาเพิ่มเลือดอยู่โอ้โหรอดตายไปเรา เพิ่มเลือดเขาเพิ่มเลือดอยู่ โอเคเราเพิ่มถึกขึ้นมานะครับ ผมว่าฟาน่าเราผมจะ ulti เลยแล้วกันเพราะว่าตัวเนี้ย ulti ของริวเนี่ยมันติดหมดสภาพด้วยเนี่ยหมดสภาพตีแรงขึ้นนะครับฟาน่าถึงแม้เราจะมีค่า haste แค่2เนี่ยแต่ผมว่าน่าจะปิดได้อยู่นะเมื่อกี้ขนาดถ้า2เรายังแรงเลย เนี่ยโอ้โหแรงอยู่ครับแรงอยู่ยังได้อยู่นะฟาน่า เดี๋ยวคราวนี้เราไปลองตีแบบ เพื่อนผมละกันนะตีเพื่อนนะตี PVP Arena เนี่ยผมอาจจะ ต้องบอกว่าแต้มผมมันน้อยไงผมไม่ค่อยได้ตีนานนะมันอาจจะไม่ตึงมากเดี๋ยวผมไปตีเพื่อนใน list รายชื่อเพื่อนแล้วกันนะครับ มาครับอันนี้คือเพื่อนใน list รายชื่อผมเองนะครับต้องบอกว่าเป็นตัวตึงเลยนะอันนี้คือ ต้องบอกก็ตึงอ่ะตึงแบบยังไงก็ตึงกว่า rank เมื่อกี้อยู่แล้วอะค่าพลังแบบ 260,000 เลยนะทุกคน นะครับต้องบอกว่าเป็นทีม standard ทีมนี้ผมเคยเล่นมาก่อนนะครับก็คือจูเลียสนะครับจูเลียสชาร์ลอตแอตตานะครับโนเอลแต่ผมจะเล่นเป็นชามี่เผาไหม้เนาะ นะครับคล้ายๆกันมา ลองดูเราจะสู้ไหวไหมนะ เพิ่มถึกมาก่อนนะฝั่งนู้นก็เพิ่มถึกเหมือนกัน หลังจากนั้นลาเดสเราผมว่าเพิ่มเกาะเลยดีกว่าเอามั่นใจเอาชัวร์มั่นใจเลย อันนี้เจาะเกาะไปก่อนไม่รู้จะติดหรือเปล่าโอกาส 60% โอเคติดอยู่3ตัวติดอยู่3ตัวสวยฟาน่าโยนไปก่อนโยน 5-2 ไปก่อน เฮ้ยโอ้โหโยนไปแอตตา anti magic ซวยอีกแล้วกู ซวยอีกแล้วแม่งเอ้ยเจอแต่แอตตา anti magic นั่นไงฟาน่าผมร่วงเลย แต่ต้องบอกว่าฟาน่าทิ้งเผาไหม้ไว้นะหวังว่าเผาไหม้ฟาน่ามันจะช่วยอยู่นะ โอ้โหช่วยไม่พอว่ะทุกคน ช่วยไม่พอดิ แสดงว่าผมเข้าใจผิดนะเอาจริง เราไม่น่าจะฆ่าแอตตาเขาได้นะเอาจริง ติดพิษอะต้องติดพิษอ๋อมันไม่ติดพิษนี่หว่า ออินกับแอตตาผมบอกเลย ต้องออินกับแอตตายังงั้นไม่ไหวครับ ได้อยู่ได้อยู่ โอเคได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหเกือบไม่ไหวเหมือนกันนะ
当然だ。
มาครับเดี๋ยวผมขออีกรอบหนึ่งรอบนี้ผมจะไม่ท่า2แล้วมาถึงนะผม ulti ฟาน่าเลยจะเป็นยังไงถ้าเรา ulti เลยอะ เพราะเมื่อกี้เราท่า2อะแล้วแอตตาเขาเกือบตายไง ทีนี้ถ้าเรา ulti เลยมันจะ work กว่าหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ริวอันเจาะเกาะไปติดไหม โอเคติดอยู่ คราวนี้เรามาลองแบบลอง ulti เลยดีกว่าผมอยากรู้ว่ามันจะพอแบบ ทำให้แอตตาเขาตายเลยได้หรือเปล่า โอเคตายเลยได้เพราะฉะนั้น ulti เลยทุกคน เราสามารถ ulti เปิดได้นะเราไม่ต้องเล่นใจเย็นก็ได้นะ เล่นแบบใจร้อนได้เลยนะครับเนี่ยนี่ขนาดฟาน่าผม2ดาวนะ ไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้า3ดาวจะแรงขนาดไหนเนี่ย อันนี้ไม่รู้ทำไปเพื่ออะไรนะครับลดเขาเรียกว่าลด cooldown ริว ulti ไปนะครับ หลังจากนั้นฟาน่าตีธรรมดาโหตีธรรมดา120,000อะเพื่อนๆ120,000หรือ 1,200,000วะเมื่อกี้ดูไม่ทัน เหมือนจะ 1,200,000ป่ะ ไม่ 1,200,000เวอร์ไปวะผมว่า 120,000เนี่ยเอาเรื่องอยู่นะฟาน่า
私が。
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการรีวิวฟาน่านะครับต้องบอกว่าฟาน่าร่าง3ตาเนี่ยเป็นร่างที่โหดแล้วเป็น meta PVP แบบเซิร์ฟญี่ปุ่นเลยนะ อันนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นทีมแนวทางแล้วกันเพื่อนๆนะครับแต่จะมาให้เห็นว่าฟาน่าแค่2ดาวเนี่ยก็มีความเก่งกาจขนาดนี้แล้วเนี่ยถ้าทำ5ดาวได้เนี่ยผมว่าน่าจะแบบไปได้ยาวๆเลยนะสำหรับฟาน่าตัวนี้นะครับ ก็หวังว่าทีมที่ผมจะเล่นเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าไม่ได้เป็นทีมที่ดีที่สุดนะไม่ได้เป็นทีม meta ที่เขาเล่นกันจริงๆนะครับแต่ว่าเป็นตัวละครที่ผมมีในระดับหนึ่งแล้วกัน ก็เป็นแนวทางนะเผื่อเพื่อนๆมีคล้ายกันเนี่ยก็ลองเอาไปปรับใช้ได้นะครับไม่ห่วงสูตรรู้กันแค่พวกเราเนี่ยแหละ นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่แบบว่าเปิดฟาน่ามาเล่นแต่ไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงนะกันนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับถ้าอยากสนับสนุนผมเพิ่มเติมนะครับก็สมัครสมาชิกเริ่มต้นเพียงเดือนละ35 บาทเท่านั้นนะครับก็จะมีสติกเกอร์น่ารักน่ารักให้กดกันเยอะแยะมากมายเลยแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนแล้วกันครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเอาอะไรมาฝากอีกก็โปรดติดตามตอนต่อไปแล้วกันครับไปแล้วครับบ๊ายบายเพื่อนๆสวัสดีครับ